อ้วกที่แพงที่สุดในโลก อ้วกของสัตว์ชนิดหนึ่งมีมูลค่าสูงมากๆ มันคืออ้วกของวาฬหรือแอมเบอร์กริสหรืออัมพันทะเล เกิดจากอาหารที่วาฬหัวทุยกินเข้าไป แต่ไม่สามารถย่อยไขมันได้ ต้องขับออกมาทางมูลหรืออ้วกแทน เจ้าไขมันนี้ลอยอยู่ในทะเลหลายสิบปี พอนานเข้ามันก็เปลี่ยนสีและเริ่มมีกลิ่นที่ซับซ้อนน่าหลงไหลและเป็นเอกลักษณ์ ตั้งแต่อดีต ชาวอียิปต์โบราณ ชาวโรมัน ชาวกรีกและชาวอาหรับ ได้นำอ้วกวาฬมาเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำหอม อ้วกวาฬมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน ที่มันมีราคาสูงมากก็เพราะว่ามันหายาก และมีคุณสมบัติในการระเหยของกลิ่น พอนำมาทำเป็นหัวเชื้อน้ำหอม จึงเข้มข้นและติดทนนาน อ้วกวาฬกลายเป็นสิ่งล้ำค่าแห่งวงการน้ำหอมระดับ rare item แต่ในปัจจุบันได้มีการสังเคราะห์สารที่ให้กลิ่นและคุณภาพคล้ายกับอ้วกวาฬตามธรรมชาติชื่อแอมบร็อกเซนใครอยากสัมผัสกับกลิ่นหอมสดชื่น อบอุ่น สุขุมและทรงพลังนี้ แนะนำน้ำหอมของ Sense twenty-four Hours ที่จะช่วยปรับลุคของคุณให้ดูหล่อ มีเสน่ห์และน่าค้นหา ดึงดูดสายตาผู้คนให้คุณได้โดดเด่นมากกว่าใคร